เออ ครับสวัสดีครับชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเอามื้อนี้เป็นไดเต้ให้ล็อกลูกที่สามแล้ว
อันนี้คือ
ฮะ
คือเหลือ
บางดูบางหน้าตาผู้ขับมันขั้นที่สามเลย
ไม่ได้ใส่เด้ต้องใส่เด้นี่
ฮะ เอา
ลืมใส่
อยู่ใจแล้วบัดนี้ สิ้นเดี๋ยว
ทิม
นี่แล้วทำบ่พออีกมันยุ่งไหนล่ะ
นี่ครับ
ฮะ
ญี่ปุ่นเน็ตเกิน
นี่นี่เอาประกอบแล้วเรียบร้อย
คุณทำให้ครบ
โอ้ กล่องอันเนี้ย สีมือซุปเปอร์เต้เด้นี่
ฝีมือ
มันโยงไหนสิ้น
อยู่นี่ ฝีมือเฮ็ดพัง
เริ่มใส่ติ โอ้มันสั่นสร้างไงบอกว่าควบคุมอะไรตัวนี้ เอฟ ซี วะทีบอก เอฟ ซี มันบ่ทน เอาบอกได้มายังที่ทนสำหรับเตะ คนกองอ้อย
หัวเงา
เอาหัวเงาติ
หัวเงาเลยป่ะ
เอาหัวเงา เอาหัวเงาที่ทน ได้เอาถังน้ำมันขึ้นรถให้กูได้ไหมดีไปเอาน้ำมันที่คำวะ เอาเอาเอาถังนั้นขึ้น บ่ได้ซื้อน้ำมันอีกตัวน้ำมันก็มีอยู่นั่น ยิ่งยิ่งออกเอานั้นยิ่งออก เอาสิไปเอาน้ำมันต่อก่อนคน สร้างมาจากเมียงนอกเลยดิสร้างมาจากไส เอาตีเล็กบ่ไปแล่นดินเลยดิ เอาที่เป็นสร้างเต ที่เป็นสร้างกันตีเล็กที่เป็นสร้างกองอ้อยอก
สิได้ฮู้ว่าเฮ็ดทางแล้วต้อง
โอ้ เฮ็ดแบบใดวะที แต่ว่าเอาสูตรเฮ็ดคือแอร์บ่ได้เด้อ ซ่อมเท่าไรก็บ่แล้ว ซ่อมต้องให้จบ บาดนี้แห้งก็เก่าเร็วนี่ ของแท้ แท้เจ๊ก มีแต่แท้กับแท้ไปซื้อย่ำได้ก็ได้ เอา เอา ท่านผู้ชมเอ้ย ที่ไปซื้ออะไรต่อ เอาสวัสดีครับผม